ฮัลโหลโทรมาหยัง
สะดวกคุยกับผมบ่ครับ อันคือผมมันโทรมาทวงเงินอันที่ยืมไปนะครับ
โอ้บ่ค่อยสะดวกปานใดตอนนี้ข่อยบ่ว่าง
รบกวนใช้หนี้นะเด้อครับเด้อเงินน่ะยืมไปแต่โดนแล้ว <laughs> พอดีผมมันเดือดร้อนนะครับ
คันมีข่อยสิทักไปหาดอกบ่ต้องโทรมาเด้อตอนนี้ข่อยยากอยู่
โอ้ยรบกวนใช้หนี้ไว้ไว้นี่เด้อครับเพราะว่าตอนนี้ข่อยก็เดือดร้อนคือกัน ลูกข่อยไปโรงเรียนข่อยก็บ่มีเงินให้ลูกข่อยอยู่เดี๋ยวเนี้ตอนนี้ข่อยก็มาตัดอ้อยรับจ้างแล้วเนี่ยข่อยได้เจ็ดสิบมัดอยู่เนี่ยเมียพ่อตายแล้วเนี่ย
ข่อยเป็นประธานใหญ่เฮ็ดโรงทานอยู่วัดป่าเพียคันจะว่างก็มารับของแจกโรงทานอยู่เต็นท์ข่อยพี่เด้อ
ป๊าดลูกหนี้กูเป็นเจ้าภาพใหญ่โรงทาน แต่กูมาตัดอ้อยรับจ้างเอ้ย
จะโทรมาอีกเด้ออีกจักสองเดือนคันข่อยมีข่อยสิทักไปหาดอก
ป๊าดลูกหนี้ยื่นคำขาดเจ้าหนี้เอ้ย
เฒ่าคือว่าเป็นนอนสูบน้ำเป็นหยังคือเขามาย่ามดึก
ผมก็ได้เข้ามาด้วยล่ะนี่มื้อเช้าขอจ้างเข้ามาเนาะ
เอ้าว่าได้เขามาจังไดมื้อคืนนี่แหม่
เออ
เขาไปในห้องแหม่
ผมก็ได้เข้ามา
โอ้ยจังสิบ้าเฒ่า
นี่มื้อเช้าบนแม่ขอจ้างเข้ามาแม่เอา
ๆเอาอีหลีบ่
เขาเคยดีตัว
โอ้ยเปลี่ยนท่าใหม่เนาะ
ว้าย
ไอ้ท่านี่มันตั้งแต่หืออีกว่ะ
เออ
เจ้าที่เฒ่า
เฮ้ยนี่มื้อเช้าเนี่ย
อีหลีนี่
ขอจ้างเข้ามาเนาะ
หามึงเอ้ยเพิ่งจะฮู้นี่ละว่ามันบ่มีถึงแต่ท่าเดียว เจ้าน่ะติเลยแต่ท่าเดียว
เอ้ย
เจ้เอ้ย
เอออยู่นี่เด้อมาเพ่เพ่หลังบ้านเพ่
ว้าคืออยู่มิดอยู่มีเดี๋ยวนี้เฮ็ดหยัง
กำลังทำเช้าอยู่ปะยาย
ว้า เรื่องของเรื่องสั่นกำลังอยากภารกิจอยู่แม่นบ่
โอ้ยบ่แม่นซ้ำเช้านะนะ
เอาสั่นเป็นหยังสั่น
ซักผ้าซ้ำเช้าได้เดี๋ยวนี้
เอา <laughs> โอ้ยเนาะอีเตี้ยซักผ้าซ้ำเศร้าก็เป็นบาดเอง
อันที่ซ้ำเช้านะนะน่ะฟันนะโลด
ไม่เป็นหยังน่ะเตี้ยจะเสด็จมาเอา
เบิ่งเอารถบั้งไฟพญานาคนั่น
โอ้ถึงคักปานนั่นบ่
บ่แล้วขึ้นปีละเทื่อแล้ว
ว้า
เบิ่งทันก็ทันเบิ่งบ่ทันก็แล้วแล้ว
เอาสะดอกปี
เออเพราะเป็นเพราะเป็นเกียรติในเพิ่นซื่อๆก็
ผมแพ้
ดอก
สิพยายามกินเนาะ
เออพยายามจักหน่อยพยายามจักหน่อย
พยายามกินจังหน่อย
พยายามเนี่ยเพิ่นเอามาให้เพิ่นสิเสียใจ
ฝืนใจให้
เออนิดหน่อยนิดหน่อยบ่เป็นหยังดอก นิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยเออเออเอาเอาเอาเออนิดนิดหน่อยหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อยบ่เป็นหยังกันล่ะเจ้าภาพมันบ่กินมันก็สิว่าบ่ให้เกียรติเพิ่นกันดอก นิดนิดหน่อยหน่อยนิด แน่
แถวนี้ใครใหญ่วะ